แคตตี้โปรพลัสถูกใจนายได้ใจทาส
สวัสดีครับไข่ตุ๋น
สวัสดีครับพี่ตั้ม
เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนพี่ชายไปเจอใช่ไหมไข่ตุ๋น
ใช่ครับ
15 ปีโอ้ เป็นยังไง
วันนี้เสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมพี่ตั้มสังเกตไหม เหมือนเสียงผมจะแหบ
เป็นอะไรอ่ะ
เสียงผมหายพี่
เออ ร้องเพลงเยอะเหรอลูก
ใช่ครับวันนี้ผมก็เลย จ้างเพื่อนนะครับไปร้องแทนผม คือจริงๆอ่ะตั้งใจทักพี่รถเพราะว่ารู้ว่าวันนี้พี่ตั้มมา แล้วก็ส่งข้อความไปหาพี่รถนะครับ
เออ
แล้วก็มันได้คืนได้ว่าเอ้าเสียงผมหาย
เหรอ
ผมก็เลยเอ้า พักไหนๆผมก็ทักไปแล้วผมก็ยังไงก็ต้องเล่ากับพี่ตั้มให้ได้
ไหวนะไม่ไหวบอกพี่นะอย่าไปฝืนเดี๋ยวมันคออักเสบแต่ถ้าพอได้ก็จัดได้เลยไม่มีปัญหาครับ อืม
ได้ครับพี่
อ่ะ
เริ่มแล้วพี่
ได้จ้ะ
เรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ ย้อนไปประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้ว ในสมัยนั้นเนี่ยมี คนที่เล่าเรื่องนี้ก็คือเป็น เพื่อน ของพี่ชายซึ่งประสบการณ์ที่ มันเกิด ตรงเนี่ยมันก็เป็นญาติของเขาเอง
อืม
นั้นตอนนั้นเนี่ย ย้อนไปประมาณยุค 90พี่คนเนี้ยหลังจากเรียนจบเนี่ย เขาก็ หางานทำเป็นเหมือนเด็กพาร์ทไทม์ ก็รับงานพวก เด็กเสิร์ฟ
อืม
แล้วในช่วงสมัยนั้นนะครับมันมีร้านอาหารที่เป็น ร้านสเต็ก อยู่ร้านหนึ่งซึ่ง ร้านนี้อยู่ใน ใจกลางรังสิตเลย
ครับ
อยู่ใจกลางตลาดเลย คนในละแวกนั้นเนี่ยก็จะ รู้จัก คนนี้ดีเจ้าของร้านเนี่ยครับเป็นคนที่ มีฐานะระดับหนึ่ง เขาเป็นประมาณ LGBT อ่ะพี่คือเป็นผู้ชายที่ มีรสนิยมเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างใจดีแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนก็จะคอยช่วยเหลือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแม่พระพี่
ครับ
เปิดร้านเป็นร้านสเต็กลักษณะอธิบายบ้านเขาดีไซน์ออกแบบบ้านเป็นบ้านไม้2 ชั้นนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะเป็นทำเป็นออฟฟิศส่วนตัวก็คือเป็นห้องทำงานของเขาแล้วก็เป็นห้องนอน ส่วน ตรงบริเวณชั้นล่างนะครับก็ ทำเป็นร้านอาหารลูกค้าค่อนข้างเยอะจนเขาเปิดรับเด็ก พนักงาน แล้วนิสัยของพี่คนนี้ ผมขอตั้งชื่อว่าพี่ เจมส์ก็แล้วกัน
ครับ
พี่เจมส์ครับเขาเป็นคนที่เลี้ยง ดูแลลูกน้องดี คือเวลาคือเขาอาจจะเปิดร้านตอนเย็นก็สักประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นก็จะเปิดร้าน แล้วก็ปิดร้านก็ประมาณสัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม หลังจากปิดร้านเนี่ย ก็สไตล์ของเขาอะเขาก็จะ สายเปย์ครับพี่ แล้วพนักงานในร้านก็จะมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ ก็ไม่รับพนักงานผู้หญิงเลยรับแต่แบบ เด็กผู้ชายอย่างนั้น
อืม
หลังจาก ปิดร้านเนี่ยเขาก็จะแบบพา กลุ่มเด็กในร้านนะครับไป กินเบียร์เขาก็จะ อยากกินเท่าไหร่เดี๋ยว พี่เปย์เองก็นั่งกินมันก็จะมีเป็น
อืม
สถานที่ประจำที่เขากินก็ห่างจากร้านไม่ไกลมากมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนสวนสาธารณะ มันก็จะมีแคร่เขาก็ไปนั่งกินกัน เป็นอย่างเงี้ยกิจวัตรประจำอย่างเงี้ยอยู่ทุกวัน จน มันมีอยู่วันหนึ่ง ก็ สไตล์เดิมหลังจากร้านปิด ก็ซื้อแอลกอฮอล์เนี่ยมานั่งกินก็พาเด็กๆในร้านเนี่ยมานั่งกินกัน ไปเจอกับ เด็กหนุ่มอยู่คนหนึ่ง ลักษณะก็เป็นผู้ชายตัวไม่สูงมากตัวเล็กๆนั่งกินเบียร์อยู่ก็ระยะห่าง กับเขาประมาณสัก 10-20 เมตร ก็ปรากฏว่าเป็นคนรู้จักกับไอ้เจ้าน้องที่เป็นน้องคนสนิทของพี่เจมส์นี่แหละก็ชื่อว่าเจ้านิวเป็นเด็กเดินอาหาร
อืม ครับ
ไอ้เจ้านิวเนี่ยก็เดินเข้าไปคุย ตอนนั้นเนี่ยพี่เจมส์เนี่ยเขาเห็นแล้วเขามีความ ชอบอะพี่คือแบบ รักแรกพบ อยากได้น้องคนเนี้ยก็ไปท้าบทามกับนิวบอกนิวเนี่ย พี่อะชอบคนนี้ ติดต่อให้พี่หน่อยคือในร้านเขาจะเรียกพี่คนนั้นเรียกว่าเจ๊เนี่ยติดต่อให้เจ๊หน่อยเนี่ย
อืม
เจ๊ชอบคนนี้มาก
อืม
ก็ให้นิวเนี่ยเหมือนกับไปเป็นพ่อสื่อให้ก็สืบไปสืบมาว่าไอ้เจ้าน้องผู้ชายคนนี้ชื่อว่ากร เป็น ชาวต่างด้าวคือเป็นคนไทยใหญ่เนี่ยแหละ ก็ทำงานเป็นเด็กล้างรถในร้านแถวๆนั้นนะครับ เจ๊เนี่ยด้วยความที่อยากได้พี่ก็เปย์ทุกอย่างก็ทุกวันเวลาเลิกร้านมาเนี่ยก็จะแบบ ชวนนิวที่เป็น ลูกน้องส่วนตัวรักของตัวเองเนี่ยให้ชวนก่อนด้วยก็นั่งกินจนทำความรู้จักกัน สนิทสนม จนนานวันเข้าก็เหมือนกับเกิด ความหลงใหลจน เจ๊เนี่ย ก็คือเจ๊เจมเนี่ยก็เลยดึงไอ้หนุ่มที่ชื่อกรเนี่ยเข้ามาทำงานด้วยกัน จนคบกันไปแรกๆมันก็เหมือนกับ รัก น้ำหวานนะพี่น้ำผึ้งก็แบบหวานมดยังอายอ่ะ
อา
ก็แบบจนแบบว่าเด็กๆในร้านเนี่ยก็เหมือนคิดว่า เฮ้ยจะเป็นไปได้ไงเพราะว่าไอ้คนที่เจ้ากรเนี่ยก็เป็น ผู้ชายแท้พี่ ก็คิดว่าเอ้ย ก่อนมันก็ไม่น่าจะมาลงเอยกับเจ๊ได้นะ ทุกคนก็เลยมองว่าไอ้ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นเจ๊มีความสุขทุกคนก็ยอมก็ เป็นเจ้ากรเนี่ยคือขออะไรเจ๊ก็ประเคนให้
อืม
จน เวลาเริ่มนานเข้า ในสมัยนั้นมันจะมี ในเขาเรียกว่าอะไรในอินเทอร์เน็ตมันจะมีหาคู่พี่
อืม
ซึ่งไอ้เจ้านิวเนี่ยมันก็จะสนิทกับกร เนี่ยเหมือนกับเขาก็ไปแอบติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่ง ก็แอบติดต่อกันแบบลับๆด้วยความที่นิวเนี่ยกลัวว่า ถ้าเกิดว่าเจ๊รู้เรื่องนี้ เขากลัวว่าเดี๋ยวจะทำให้เจ๊เนี่ยเสียใจ
เคือง
ก็เลยเหมือนกับ เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก็เก็บเอาไว้ในใจก็ ไม่อยากให้เจ๊รู้ แต่ความลับมันไม่มีโลกจนสักวันหนึ่งเนี่ยเจ๊ก็รู้ความจริง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสองคนนี้ก็เหมือนกับ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะกันประจำ ก็คือร้าน ตกตอนเย็นปกติแล้วเนี่ยเจ๊เนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างล่างนานๆทีก็จะขึ้นไปเคลียร์งาน ชั้นสองข้างบน ซึ่ง พออยู่นานเข้าเนี่ยสองคนเนี่ยก็มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วพอมีปากเสียงเนี่ย ก็คือจะขึ้นไปทะเลาะกันข้างบนแบบโวกเวกโวยวายปาข้าวของอะไรดังกุ้งพังมุงข้าม จนมันมีอยู่วันหนึ่ง เหมือนกับ ก่อนเนี่ยลากแขน เจ๊เจมเนี่ยขึ้นไป บนห้องชั้นสอง แล้วก็ทะเลาะกันเสียงดังเลย แล้วก็เดินลงมาหลังจากนั้น ไอ้เจ้าเจมเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์คันที่เจ๊เนี่ยซื้อให้แหละก็ขี่ไป ผ่านไป สักประมาณช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่ง เจ๊นั้นก็เดินลงมา หน้าตาลักษณะคล้ายๆเหมือนคนร้องไห้พี่
อืม
ก็มาบอกว่าบอกกับเด็กในร้านนะบอกว่า เนี่ยอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวเจ๊เลี้ยงวันเนี้ย ก็สไตล์เดิม
อืมอืม
ไอ้น้องตอนนั้นก็เห็นว่าเจ๊น่ะแบบอาการค่อนข้าง เหมือนเพ้อแต่พี่
ครับ
ก็ไม่อยากจะปฏิเสธก็ซื้อนั่งเบียร์มานั่งกินกันในร้านนะก็นั่งกินกัน ช่วงระยะเวลาที่นั่งกินกันเจ๊ก็นั่งร้องห่มร้องไห้น้ำตาซึม จนแบบเหมือนเริ่มไม่ไหวละแต่เหมือน จนเจ๊เขาก็พูดกับ น้องๆในร้านที่นั่งเนี่ยนะบอกว่า เนี่ยกินกันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยว เจ๊ขอ เวลาขึ้นไปทำใจก่อน
อื
เดี๋ยวเจ๊ลงมา
ม hurt อยู่
เดี๋ยวก็เดินเฮ้ยก็เดินต๊อกต๊อกต๊อกขึ้นไป ห้องทำงานเขาชั้น2นะครับ เด็กก็นั่งกินกัน แล้วก็วันต่อมา ร้านเปิดปกติตอนเย็น4 โมง 5 โมงเนี่ย ร้านเปิดเนี่ยเจ๊ก็จะเดินลงมาดูงาน แต่วันนั้นเนี่ยคือเจ๊หายไปเลยไม่ลงมาเลยอยู่ขลุกอยู่แต่ข้างบน ก็คืออยู่บนห้องทำงานเขาอะ จนประมาณสักตี 1 ตี 2เจ๊ก็เดินลงมา แต่ว่าเดินลงมาลักษณะหน้าตาก็คือเหมือนแบบ คือคนเพิ่งอกหักเสียใจนั้นหน้าเขาก็จะซึนๆเดินมาเขาก็มา บอกกับเด็กในร้านที่เป็นเด็กพาร์ทไทม์นะ บอกว่าเนี่ย เธอ ขึ้นไปอยู่เป็นเพื่อนเจ๊หน่อยสิ เจ๊กลัวผี
อืม
เขาพูดแบบนี้ไอเด็กด้วยความที่บอกโอ๊ยเจ๊ ก็ด้วยความที่เขาก็สนิทกันนะ ผีเผลออะไร ร้านนี้มันก็ร้านเจ๊เองก็อยู่มาตั้งนมตั้งนานไม่มีหรอกเจ๊ ในใจไอเด็กมันก็กลัวว่าไปจะขึ้นไปอยู่เป็นเพื่อนเจ๊เจ๊จะทำอะไรหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าขึ้นไปเจ๊ก็ไม่เป็นไรก็เดินขึ้นไป หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันพี่เชื่อไหมว่า อยู่แต่ในห้องอย่างเดียวไม่เดินลงมาเลยซึ่งผิด วิสัยเขามาก
อืมอืม
คือร้านตั้งแต่ร้านเปิด จนร้านปิด 4-5 ทุ่ม ก็ไม่มา จนเข้าวันที่3เจ้านิวที่เป็น เด็กเดินอาหารเนี่ย ด้วยความที่ก็เป็นห่วงนะก็ คุยกับเพื่อนนะบอกเฮ้ย กลัวมันชักไม่ดีแล้วว่ะ เจ๊ไม่ลงมาเลยว่ะคือร้อยวันพันปีปกติก็จะลงมา แต่นี่คือแบบหายเงียบเงียบกริบไม่ลงมาเลยอยู่แต่ข้างบนเขาเป็นไรเปล่าวะ ไอ้นิวเขาก็เดินขึ้นไปคนเดียวขึ้นไปชั้น2ลักษณะห้องของเจ๊ครับมันจะเป็น ประตูบานเลื่อนกระจกครับพี่ แล้วก็จะเป็นม่านใสๆขาวๆปิดอยู่ ช่วงในห้องเนี่ย ปิดไฟมืดหมดเลย แสงไฟจากตรงบริเวณเพดานทางเดินที่มันส่องเข้าไปในห้องครับ เห็นเป็นเจ๊เนี่ย ลักษณะนั่งอยู่กับพื้นแล้วก็เอาหลังเนี่ยชนกับประตูที่เป็นกระจกอะพี่ คือหันหลังให้นิวที่อยู่ข้างนอก มือข้างหนึ่งเนี่ย จับขวดเบียร์อยู่ข้างๆตัว นิวก็เลยตะโกนบอกไปเจ๊ ลงมาเถอะเจ๊เป็นอะไรเนี่ย เศร้าอะไร ก็พูดเหมือนเชิงประมาณหยอกนะพี่บอก เจ๊อย่าไปคิดมากเลยผู้ชายคนเดียวหาใหม่ได้ มันไม่รักดีก็ปล่อยมันไป สิ้นเสียงคำพูดที่นิวพูดอะพี่ เจ๊แบบเอามือทุบกระจกที่เป็นประตูนะปั้งแล้วเขวี้ยงขวดเบียร์ เสียงดังเพ่ง ไอ้เจ้านิวด้วยความที่คือปกติเจ๊เขาไม่เคยอารมณ์รุนแรงแบบนี้นะพี่เขาเคยเจอแต่แบบ โหมดแบบนางฟ้าใจดีเนี่ยมันก็ไอ้กูไม่ยุ่งแล้วก็เลยเดินลงมาจากชั้นสองเดิน ลงมาแล้วก็มาบอกกับ เด็กในร้านบอกเฮ้ย กูว่าท่าไม่ดีแล้วว่ะ เจ๊ยังใส่อาการหนักว่ะทำใจไม่ได้ 3-4 วันแล้วไม่ดีขึ้นเลย แต่เด็กในร้านเฮ้ย เดี๋ยวก็คงดีขึ้นว่ะ จนผ่านไปอีกวันหนึ่ง ก็ยังไม่ลงมาอีกปีก็อยู่แต่ข้างบน จนร้านใกล้ปิดแล้ว ที่อยู่ได้ยินเสียงเป็นเสียง เจ๊เจ้าของร้านเนี่ย ร้องไห้ แต่ว่าน้ำเสียง มันฟังแล้วมันโหยหวนนี่ตามคือเสียงมันน่ากลัว เสียงมันร้องเหมือนคนแบบ จะขาดใจอ่ะ เหมือนแบบ เหมือนทุรนทุรายแบบยังไงไม่รู้
อืม
แล้วแบบเสียงร้องดังมาก จนแบบคนในร้านบอกเฮ้ย ไปดูเจ๊หน่อยเจ๊เป็นไงวะ เสียงร้องดังมาก มันก็เดินออกไปข้างหน้าร้านนะ เสียงก็ดังออกมาจนไอ้นิวก็บอกว่า เฮ้ยแต่ห้องเจ๊เขาอ่ะ มันเป็นกระจกนะแล้วมันจะดังขนาดนั้นเลยเหรอคือเสียงมันดังเหมือนเปิดลำโพงพี่ ก็เลยบอก เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะค่อยไปดูเจ๊เขาหน่อยแล้วกันก็ปิดร้าน วันรุ่งขึ้นก็มาเปิดร้านเหมือนเดิม ประมาณสักช่วง4 โมงก็เปิดร้าน เด็กแต่ละคนก็ ทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองสักพักหนึ่ง รถตำรวจมา ที่ร้าน ก็มาสองนายก็เดินเข้ามาในร้าน ก็ถามนิวนะบอกว่าเนี่ย ใช่ร้านของเจนี่นี่ไหมนิวบอกใช่ครับมีอะไรครับ ตำรวจก็เดินขึ้นไปไอ้นิวกับเด็กในร้านนะครับก็เดินตามขึ้นไป พอเดินขึ้นไปก็เห็นเจ๊นั่งอยู่ท่าเดิมที่ตั้ม จากวันแรกที่นิวมันเดินขึ้นไปคือ เห็นเจ๊เนี่ย นั่งอยู่ตรงประตูกระจกนั่งหันหลัง
อืมอืม
อยู่ในอิริยาบถเดิม ก็ไปเคาะประตู อ้อผมลืมเล่าข้ามไป จากเมื่อคืนก่อน <coughs> ด้วยความที่เจมเขาไม่ลงมาใช่ไหมพี่ ไอ้เจ้านิวเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ย ก็คือไปตามไอ้เจ้ากร ให้มาปลอบเจ๊เขาหน่อยว่าเนี่ยเจ๊เขาอาการไม่ดีเลย ไอ้เจ้านิวเนี่ยมันก็เลยไปบอกไอ้กรว่าเฮ้ยเนี่ยมึงอะ ไปดูเจ๊เขาหน่อยดิเนี่ยไหนๆก็เลิกกันแล้วเนี่ยมึงก็แบบ คุยดีๆกับเขาหน่อยให้เขาแบบ มีกำลังใจอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้เจ้ากรนี่ก็บอกโอเคนั้นเดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวกูไป ตกตอนคืนไอ้เจ้ากรเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา ก็มาถึงที่ร้านทีนี้ก็บอกเนี่ยมาถึงก็คุยกันดีๆนะก็เดินขึ้นไปสักพักหนึ่งไม่ถึง10 นาทีพี่ ไอ้เจ้ากรเนี่ยเดินลงมาตัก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  เราก็ไม่คุยกับใครเลยนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
ไปเลย
ขี่ออกไปเลยแบบไม่คุยกับคนในร้านเลย
เออ
ไอ้นิวก็แปลกใจว่าเฮ้ยกรมันเป็นอะไรมันวะ จนตัดมาวันรุ่งขึ้น ก็อย่างที่ผมบอกก็มาเตรียมเปิดร้าน ช่วง3 โมง 4 โมงตำรวจก็มา ก็เดินขึ้นไปบนห้องเจ๊ ไอ้พวกเจ้านิวกับเด็กในร้านก็เดินตามขึ้นไปก็เห็นเจ๊เนี่ยอยู่ในอริยาบถเดิม จากที่เห็นก็ไปเคาะประตูก็ไม่เปิด ก็ตัดสินใจพังประตูเข้าไปที่เป็นกระจกอะพี่ก็ทุบกระจกเข้าไป พอทุบประตูกระจกเข้าไปปรากฏว่า เจ๊ยิงตัวตาย
อืม
ลักษณะผ้า ก็คืออย่างที่ไอ้เจ้านี้เห็นก็คือ นั่งอยู่กับพื้นแล้วก็เอาหลังเนี่ยพี่พิงกับกระจก มืออีกด้านหนึ่งก็คือจับขวดเบียร์ไว้
ครับ
จากการชันสูตรพบว่า เจ๊เนี่ยน่าจะเสียชีวิตไป ไม่ต่ำกว่าอาทิตย์นึงพี่
อืม
พอลักษณะที่เข้าไปคือมันอืดมันบวมแล้วอะ หลังจากนั้นก็เลยถาม ไอ้เจ้ากรนะว่า ไอ้คืนนั้นน่ะ ที่มึงขึ้นไปแล้วมึงวิ่งลงมา มึงเจออะไร
อืม
มันก็เลยเล่าให้ฟังว่า วันที่มันเดินขึ้นไปอ่ะ มันเห็นเจ๊อ่ะนั่งอยู่ที่ประตูมันก็เลยเคาะประตูบอกว่าเปิดประตูให้ผมหน่อยพี่ผมเองพี่เปิดประตูให้ผมหน่อย เจ๊เนี่ย เขาก็เปิดม่านแล้วก็หันหน้ามา บอกว่า กูตายแล้ว
หือ
กูไม่ให้มึงเข้าหรอก แล้วลักษณะที่เจเขาหันหน้ามาคือลักษณะของตาแบบ ถลนแล้วหน้าแบบคนบวมอืดอ่ะเหมือนตายมาประมาณ 3-4 วันอ่ะ
อา
แล้วหันหน้ามาหามันเปิดม่านมาแล้วบอกว่า กูตายแล้วกูไม่ให้มึงเข้าหรอก
อืม
พอยกรเห็นอย่างนั้นก็วิ่งเลยครับก็วิ่งจากชั้น2อ่ะเดินลงมาตัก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 ก็รีบ ขี่บิดมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย หลังจากนั้นเนี่ย พอเลิกจัดงานศพให้เจ๊พี่ แต่ละคนพอหลังจากพระสวดเนี่ยก็ เตรียมตัวจะกลับบ้านคืนสุดท้าย ด้วยความที่ เด็กในร้านเนี่ยก็เห็นถึงความดีของเจ๊ที่แบบเขาก็ดูแลลูกน้องดีก็อาสากันนอนเฝ้าศพ ก็นอนเฝ้าศพในคืนสุดท้ายคืนที่3ในขณะที่นอนเนี่ย ไอ้เจ้านิวเนี่ยมันได้ยินเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก มาจากด้านหลัง มันก็เลยลุกขึ้นมาแล้วส่องไฟฉายไป พอส่องไฟฉายไป มันบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันแทบช็อกเลยเพราะว่าสิ่งที่มันเห็นก็คือ เห็นเป็นมือของเจ๊เจ้าของร้านเนี่ยพี่ยื่นออกมาจาก ช่องของโลงศพฝาโลง
อืม
มันยื่นออกมาจะเอามือมาแตะที่โลงด้านนอก
ครับ
มันบอกมันเห็นแบบนั้น มันก็เลยปลุกเพื่อนๆในร้านแล้วก็ไขประตูศาลา สรุปคืนนั้นไม่มีใครอยู่เฝ้าศพเลยก็บึงกลับบ้านกันไปหมดเลย และเนี่ยก็เป็นเรื่องราวสั้นๆจากประสบการณ์ของ พี่ชายของผมที่เขาเอามาจากเพื่อนเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังครับ
อ้อๆถ้าฟังจากเรื่องทั้งหมด ช่วงกลางๆเหมือนกับว่า เจ๊เจมส์ถูกไหมครับเขายิงตัวตายแต่ไม่มีใครในร้านได้ยินเสียงปืนเลยเหรอ คนหรือว่าพนักงานเนี่ยที่อาจจะเลิกงานแล้วกลับบ้านไปก็ตามแต่นะครับหรือไม่มีใครอยู่เลยมีแต่เจ๊เขาอยู่คนเดียวข้างบนเนี่ยข้างบ้านก็เสียงปืนไม่น่าเบาเนาะแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเออ
คือ ร้านนะพี่จากที่ร้านปิดใช่ไหมร้านปิด5 ทุ่มที่ผมบอกพี่ตั้มใช่ไหม
อืม
แล้วเจ๊เนี่ยเขาก็ลงมาในวันก่อนที่เขาจะบอกว่าเขาจะขึ้นไปทำใจเนี่ยคือเขาลงมาแล้วก็เลี้ยงเบียร์เด็กๆในร้าน
ครับ
พอหลังจากเลี้ยงเบียร์เสร็จเนี่ยแกกินไปได้สักพักนึงแกบอกว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยขอเจ๊เนี่ยขอขึ้นไปทำใจก่อนหลังจากนั้นเด็กมันก็นั่งกินกันจนประมาณสักตี 1 ตี 2แล้วมันก็กลับบ้าน
เออๆ
ซึ่งก็ เด็กมันก็เลยคิดว่าหลังจากนั้นนะพี่คือหลังจากที่วันรุ่งขึ้นที่กลับมาทำงานเจ๊ก็ไม่ลงไปอีกเลย ก็เลย อย่างที่พี่ตั้มบอกว่าไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเหรอ ก็ ในมุมมองของผมก็เข้าใจว่าเจ๊อาจจะยิง หลังจากที่เด็กในร้านกลับไปหมดแล้วหรือเปล่า
อืมอืมเนาะถ้าเกิดแบบ ในบริเวณข้างเคียงสมมุติบ้านอาจจะอยู่ห่างห่างห่างจากบ้านอื่น ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะอยู่ในห้องของตัวเองอาจจะปิดประตูเสียงมันก็ประมาณหนึ่ง แต่ด้วยความที่มันไม่ได้แบบกระจายไปทั่วทิศทางก็น่าจะสันนิษฐานได้ว่าไม่มีใครได้ยินจริงๆแล้วเขาก็เลยอยู่ข้างบน เออแล้วตำรวจมายังไงก็ไม่รู้เนาะเหมือนมีคนไปแจ้งหรือว่ากรไปแจ้งเองก็ไม่รู้ เนาะ ใช่ไหม
ตำรวจที่เขามาเพราะว่าคือร้านมาเปิดเป็นร้านอาหาร
อืม
แล้วหลังจากประมาณสัก 4-5 วันที่ มันเหมือนมีกลิ่นซึ่ง
อ๋อ
คนแถวนั้นนะเขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นกลิ่นจากเศษจากพวกหมูพวกไก่ที่เอามาทำอาหารแล้วก็ไปทิ้งหลังบ้านของคือหลังร้าน
ครับ
มันก็เลยทำให้มีกลิ่นเนี่ยโชยไปถึงบ้านอื่นเขาก็เลย ให้ตำรวจเนี่ยมาดู
อืม
ที่ร้าน
อ๋อ
ก็เลยเป็นสาเหตุให้พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ๊เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ อืม น่าสงสารนะเจ๊คนที่ตกหลุมรักเนี่ยแล้วก็ ต้องใช้คำว่ารักหัวปักหัวปำไม่ว่าจะอยู่เพศไหนก็ตามแต่แล้วในช่วงจังหวะที่คนที่เขากำลัง hurt อะพูดได้ง่ายนะครับต้องใช้เวลาทำใจจริงๆนะถึงแม้ว่าการใช้เวลาทำใจเนี่ยนะครับมันบางคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะอยู่ในระยะสั้นๆบางคนอาจจะ ยาวหน่อยหรือบางคนโอ้ยเป็นปีเลยแต่พอผ่านช่วงทำใจช่วงนี้พ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่คำว่าตัดใจได้พอตัดใจได้เสร็จทีนี้ก็สบายแล้วหายเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราต้องเข้าใจ กลุ่มคนที่อยู่ในช่วง hurt ก่อนเวลาจะเข้าไปพูดเวลาจะเข้าไปปลอบหรืออะไรเนี่ยคำพูดคนเนี่ยนะฮะบางคำบางประโยคถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติอะไรเงี้ยก็ดูก็เฉยๆ แต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบ hurt แบบเนี้ยแล้วเขาได้ยินคำพูดที่มันทิ่มแทงใจเขาเนี่ยเฮ้ยมันจี๊ดมากนะ ถูกไหมไข่ตุ๋น มันรู้สึกแบบโอ้โหมันเจ็บมันรับไม่ได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้อยู่ในอารมณ์แบบนี้มันก็ธรรมดาป่ะวะ
เจ็บพี่
แต่คำพูดคนเนี่ยแค่คำพูดเดียวเนี่ยมันทำร้ายจิตใจกันได้มากจริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีพรรคพวกมีเพื่อนมีพี่มีน้องที่อยู่ในอาการแบบ hurt อยู่หรือว่าเศร้าใจเนี่ยผมว่าพยายามเบื้องต้นเนี่ยเข้าไปคุยกับเขาให้กำลังใจให้มองในแง่บวกไม่พูดอะไรที่มันดูในแง่ลบนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยใครๆเขาก็ทำกันใช่นะใครๆเขาก็พูดได้แต่ว่าบางคนคืออาจจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าไงอ่ะ เพิ่งจะมีวัยวุฒิที่อาจจะโตขึ้นแล้วก็ยังแบบไม่ได้ผ่านโลกมาเหมือนกับพวกเราเนาะนะเพราะฉะนั้นผมเข้าใจนะคนที่เขา ถึงจุดที่ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองอ่ะผมเคยไปดูตามหลักวิทยาศาสตร์นะนิดนึงนะคุณไข่ตุ๋นคุณผู้ฟังครับ เหมือนกับเขาให้เหตุผล ทางหลักฐานวิทยาศาสตร์ว่าคนที่เหมือนจะ ทำร้ายตัวเองหรือแบบจะฆ่าตัวเองนะครับ ร่างกายมันจะตอบโต้อัตโนมัตินะมันจะมีการหลั่งสสารขึ้นมาในสมองเพื่อให้สิ่งที่คนคนนั้นจะกระทำอะไรเนี่ยให้มันเกิดการผิดพลาดทำไม่ได้ทำไม่ถูกหรอกอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบรอดบ้างอะไรบ้าง แต่คนที่ทำสำเร็จนี่คือฝืนมากๆเลยนะ กับทฤษฎีการสั่งคำสั่งของสมองเนี่ยจน สุดท้ายเนี่ยทำสำเร็จเนี่ย ใจเขาแกร่งผมไม่รู้ว่าใช้คำถูกหรือเปล่านะแต่เป็นการ
เขาเรียกว่าใจเด็ดมากเลยพี่
ใจเด็ดแต่เป็นการใจเด็ดที่อาจจะ
ผิด
ผิดถูกต้อง อืมนะฮะเรื่องนี้ก็คงจะเกิดจากเรื่องของความรักเนาะซึ่งจะไปโทษน้องน้องกรเขาก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะน้องเขาก็มีคนรักของเขา นะฮะผมว่าก็ดีซะอีกที่ บอกกันตั้งแต่แรกอะนะครับว่าเฮ้ย ชีวิตของผมเป็นแบบนี้นะครับผมมีคนที่ผมรักอยู่คือบางคนอาจจะมองว่าเหมือนตัดไฟแต่ต้นลมอะมันจะได้จบปัญหามันจะได้ถูกแก้ไขไม่ใช่ว่า ต่อไปยืดยื้อยาวนานจนเป็นแผลที่ มันรักษาไม่หายอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เคสนี้ก็คงจะเป็นเคส เหตุผลอย่างหนึ่งของทางด้านของเจ๊เจมส์เขาก็เป็นได้เนาะ
ใช่ครับ
แคตตี้โปรพลัสถูกใจนายได้ใจท่า